สวัสดีครับผม ก็ย้อนว่ามันนี่เนาะครับ มันยากเวียกนะครับเนาะ ก็เลยไปหัดเฮ็ด หาเวลาค่ำๆ นะครับ มาแต่งต้นไม้เนาะครับเนาะ ข้างนี้บ่ได้เบิ่งโดนแล้วครับนี่ แห้งเบิดละ ผมสิขอถ่ายคลิปจักหน่อยนะครับเนาะ มันบ่มีเวลาครับ มันยากเวียกเนาะ โอเคนะครับ ผมสิหลบไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ นี่นะครับผม มันสิประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้คือมันไอ้เตยไล่บ่ครับเนาะ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ รู้สึกว่าผมไปซื้ออยู่สุวรรณนะครับ กระถางละ 300 มั้งครับ จำบ่ผิดนะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็ย้อนมันยากเนาะครับเนาะ ก็เลยมันยาก ยากก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดครับผม นี่ๆ ต่อไปอนาคตผมว่าสิ นี่ครับ เอิ้นว่าจั่งว่า ชำบ่ ชำนี่นะครับเนาะ เฮ็ดขายเด้บาดเทื่อนี้ ต้องมาซื้อเด้อหมู่เจ้า นี่ครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็ย้อนว่ามันยากเวียกเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ เฮ็ดไปเรื่อยมันฮ้อนนะครับเนาะ เวลานี้มันฮ้อนก็เอาเวลาว่างที่มันฮ้อนเนี่ยมาทำเวียกดีกว่านะครับเนาะ โอ้ยเนาะ หาแต่แนวเว้าเนาะเจ้านี่เนาะ ผมสิเฮ็ดไปเรื่อยนะครับเนาะ เบิ่งผมไปเรื่อยๆ แล้วกัน ผมสิบ่เว้านะครับ พูดมากเยี่ยวเหนียว น้ำลายเหนียวครับผม จักไล่เนาะเจ้านี่เนาะ โอ้ย หาแต่แนวเว้าครับผม สิประมาณนี้ครับผม จะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอม โอ้ย วิทยุผมพังก็บอกกันบ่ วิทยุผมพังอยู่เว้ย เปิดเพลงฟังได้ครับปานนี้ มันกุ้มแล้วปานนี้ โอ้ งามเลยครับเนาะ นี่ครับ กระถางละ 300 ผมซื้อมาครับ จำบ่ผิดนะ อันนี้ปลูกมันรู้สึกว่าโดนเติบแล้วครับ มันได้ขยายขนาดนี้แหละ เฮ็ดเป็นงานเป็นการก็ได้เด้อครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อยนี่ครับ โอ้ย เฮ็ดสวนก็เก่งนะครับ ฟ้าวว่าขอนะครับ สนนราคาที่คือเก่าล่ะครับผม 1500 กับเหล้าขาวกั๊กหนึ่งครับผม มีเต็งแถมข้าวสอบหนึ่งพร้อม ฮะละฟ้าวนี้แล้ววะ โอ้ยเนาะ น้ำตาสิไหลครับผม เห็นจั่งซี้เจ้าของฟาร์มหนูเด้อครับเนาะ เอาโลด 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 ถ้าไม่พอใจยินดีคืนเงินครับผม เอาไปเบิ้ลก็ได้เด้ <laughs> ทดลองใช้งานฟรี 1 ปีเต็มครับผม นั่นแหละเขาเจ้าแซวเด้อ โอ้ย เฮ็ดเวียกก็สิว่าเนาะ <laughs> ก็อย่านะครับเนาะ <laughs> ความสุขของผม นี่ครับผม พุ้นครับ มุดนะ พุ้น บ้า กะได้เวียกอยู่ได้นี่ นี่ครับผม ถ่ายคลิปเนี่ยก็ไปลงคลิปนะครับเนาะ ก็เป็นเงินเป็นทองผมคือเก่าแหละครับนี่ ว่าเขาเจ้าไปไต่เขียดบ่แม่นครับนี่ โอ้ มื้อนี้ว่าสิไปไต่เขียดเด้อ บ่ได้ไปครับมื้อนี้ ยากหลายแนวครับผม เป็นไงครับผม แจ๋วบ่ผมว่า นี่เด้อครับเนาะ อากาศร้อนๆ ก็มานั่งเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับผม โอ้ มื้อนี้บ่ค่อยเผยโฉมหน้าตานะครับผม มันเป็นความลับของทางราชการคือเก่านะครับผม ครับ พักผ่อนนอนน้อยครับผม ยากเวียกเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับเนาะ เฮ็ดสวยๆ จักบาทนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเฮ็ดแล้ว ผมแต่ง ผมถ่ายเบิ่งนะครับ มันสิแตกต่างกันขนาดไหนกับตอนเก่า